สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารของศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอข่าวสารและกิจกรรมประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 ดิฉัน นางสาวสายลุงลักกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมในส่วนของข่าวสารและกิจกรรมแรกกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก กิจกรรมการแข่งขันระบายสีภาพ วันแม่แห่งชาติประจำปี 2565 วันจันทร์ที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 9 นาฬิกา ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้มีการจัดกิจกรรมแข่งขันระบายสีภาพ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปี 2565 12 สิงหา 2565 ของเด็กปฐมวัย ระดับชั้นเตรียมปฐมวัยถึงชั้นปฐมวัยปีที่ 3 เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก และการแสดงออกด้านความคิดสร้างสรรค์ ด้วยการแข่งขันระบายสีภาพ ณ ห้องประชุมศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2565 วันพฤหัสบดีที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นางเรืองรองสังวิบุตร นักพัฒนาการเด็กเล็ก ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2565 พร้อมด้วยบุคลากรเจ้าหน้าที่ เด็กปฐมวัยและผู้ปกครอง ร่วมลงนามถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหา เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่มีต่อประสบนิกรชาวไทย และแสดงออกถึงความจงรักภักดี เพื่อให้ลูกๆ หรือเด็กปฐมวัยเกิดความตระหนัก สำนึก ซาบซึ้ง และมีความกตัญญูกตเวทีต่อพระคุณของแม่ ณ ลานกิจกรรม ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ และทั้งหมดคือกิจกรรมข้อมูลข่าวสาร ประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ เพจ Facebook ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02-360-2837 สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน